ปากกามาจดตัวเลขกันด้วยนะผมไม่ได้ใบ้หวยนะครับเล่าข่าวว่านลูกไก่ทองท่านผู้ชมใครจะเชื่อว่าแทงยอดออกมาคล้ายช้างดึกดำบรรพ์คล้ายช้างงวงช้างของแมมมอธ เออ เมื่อวานนี้ครับคุณภัทราพรอายุสี่สิบหกปีเจ้าของบ้านบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหกทับหนึ่ง ฟังกันอีกทีหนึ่ง บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหกทับหนึ่งที่จังหวัดพะเยา เมื่อวานนี้ครับก็จุดธูปบอกกล่าวนะครับนะองค์เทพองค์เทวาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล นะบูชาว่านลูกไก่ทองแทงยอดออกมานะคล้ายหัวและงวงของช้างโบราณช้างดึกดำบรรพ์ช้างแมมมอธ เธอบอกว่าน่าจะให้โชคนะเอานี่เหรอว่านลูกไก่ทองผมก็เพิ่งเคยเห็นนะนี่มันแทงยอดมาเห็นไหมมันเป็นจะงอยเนี่ยท่านผู้ชมเหมือนงวงช้างเออนะครับมีขนด้วย คุณภัทราพรบอกว่านะครับซื้อมาจากเว็บไซต์แห่งหนึ่งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับก็เอามาปลูกนะครับก็คล้ายกับลูกไก่ตัวเล็กๆปกติดีแต่แทงยอดออกมาเนี่ยเหมือนช้างน้อยเลยเออน่ารักดีแปลกดีนะครับตอนเปิดร้านคาแคร์นะครับก็บูชาเออลูกค้าเยอะขึ้นแฮะน่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักนะครับเพราะฉะนั้นนะชาวบ้านโอ้โหผึ่งเลยครับพอบอกว่ามีอะไรที่มันแปลกประหลาดกว่าของเดิมครับว่าแทงยอดออกมาเหมือนงวงช้างแมมมอธเนี่ยมาดูกันใหญ่เลยครับว่าบ้านเลขที่นี้บ้านเลขที่อะไรแล้วก็มาจุดธูปเสี่ยงทายกันด้วยขอให้โชคดีครับ
อืม
ต้มลูกไก่ ต้มลูกไก่
นะครับมันมันจะออกมาเป็นแบบรูปไก่
น่าจะเปิดก็บอกเคยหันทั้งเดียว ไม่ได้บอกว่าหนึ่งสี่หกอะไรตัวยังไปซื้ออยู่ ไม่เจอศูนย์สี่หกนะ
ดีเลย เดี๋ยวตี ได้รับได้
ต้มลูกไก่
นะครับมันมันจะออกมาเป็นแบบรูปไก่
น่าจะเอามาเคยหันเดียว ไม่ได้บอกว่าหนึ่งสี่หกอะไรตัวยังไปซื้อเอง ไม่ใช่ศูนย์สี่หกนะ